เอาดิ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ได้แล้วครับนักเก่งครับ สวัสดีครับ โอ้โหครับตัวนี้ประทับใจเลยครับของ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับหนึ่งช็อตกันนะครับ
นี่ครับ สุดยอด ตีมันในกอหญ้าเลย มันไงโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วไอ้ช่อน อุ้ย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับช่อง Kob valen จะมาตีเหยื่อปลอมนะครับหมายเป็นบ้านของพี่สาวนะครับ บ่อในบ้าน อันนี้ครับผมมากับ อ่าน้าตั้มครับนี่
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่าผลงานจะเป็นยังไงไปชมครับ กบนี้หมันจริง อุ้ย <laughs> ระเบิดเจอระเบิดนะครับไล่นก ระเบิดไล่นกพิราบ กินข้าวในนาใช่ปะ โหบินว่อนเลย
อย่างนี้ต้องโดนลูกไอ้พวกลูกซองนะ
อุ้ยโดนอีกแล้ว ซองกระจาย พิราบบินว่อนเลย <laughs> เจ้าของบ้านบอกเลี้ยงนก
ลูกซองครับ ลูกซอง
ตีมันในกอหญ้าเลย มันไงโดนแล้ว
ไม่อยู่
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วไอ้ช่อน โอ้ย
สวยสวยค่อยๆเล่น
โดนอีกแล้วครับช่อน นี่ครับช่อน เกือบโลอ่ะ
ได้ไหม
อืม กัดกบยางเลย
โฆษณาชื่อโชว์โฆษณาแบนเดือน
ครีมอยู่ไหนวะตั้ม
ฮะ
เข้าแก้มเลยอ่ะ
นี่ครีมอยู่นี่พี่เก่ง นี่ครีม ตาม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 
ตัวที่สามตัวที่สามของวันนี้ แม่ไปต้มยำไหม รอดแห้วแล้ว กัดว่าตั้มเมื่อกี้
กัดเลย
ไม่โดนไม่โดนตัวไอ้นั่นนะ
ตะกี้กัดตะกี้กัดไม่โดนครับตะกี้กัดไม่โดน
นาตั้มครับนาตั้ม ที่ตามมากัดทิ้งไม่โดนครับ โดนแล้วครับนาตั้ม นาตั้มโดนแล้วครับ นาตั้มโดนแล้วครับไปช่อน ช่อนใหญ่ครับ นี่ครับผลงานนาตั้มครับ ช่อน ไซส์เกือบประมาณ เจ็ดแปด ขีด นี่ครับ สุดยอด เหยื่อพังเลยโดนไปสองตัวครับ ปากขาดละ โดนไซส์โลไปสองตัว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับได้แล้วครับนักเก่งครับ โอ้โหครับตัวนี้ประทับใจเลยครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับหนึ่งช็อตกันนะครับ
แต่ตัวที่ม้วนน้ำตรงนี้ตัวใหญ่นะ เท่าเท่ากับตัวแรกเลยนะ อันนี้มาตีอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อมันมีสองบ่อนะครับ บ้านพี่สาว
เนี่ยเป็นคลิปใหม่เนี่ย
อันนี้อีกบ่อหนึ่ง บ่อตะกี้ก็กดกดเป็นสามตัวนะครับ แล้วตัวเล็กตัวปล่อยไปแล้วครับ เอาตัวใหญ่ นี่ครับ ปั๊บ โอ้โห ไม่ปั๊บครับ
คลิปนู้นน่ะสวย หมานู้นสวย
ครับ วันนี้เราก็ตีได้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็ได้ปลาช่อนไปทั้งหมดสามตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กตัวหนึ่ง ก็ ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ผมกันนะตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ